เหรียญนะครับผม ขันน้ำมนต์นะครับดวงเศรษฐีหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ ปี สองห้าสามหก นะครับ นี่นะครับ อันนี้มาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆเหรียญขันน้ำมนต์หลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับ ดูนะครับผมพยายามเล่นแสงไฟให้ชมนะครับเหรียญนี้นะครับพิเศษแบ่งปันนะครับ ผมให้ในราคา สี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญขันน้ำมนต์นะครับ ผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆสี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆดูนะครับ ผิวสวยมากนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดนะครับผมถ้าหากว่าสนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือจะโทรมาที่เบอร์ก็ได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆ อันนี้เหรียญนะครับผมลักษณะ องค์พระใจใหญ่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ดูแบบนี้ก็จะชัดอยู่แล้วนะครับพี่ๆสี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถ้าหากสนใจก็ไม่ควรรอช้านะครับ สอบถามเข้า